ไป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 
กูดูหลังให้กูดูหลังให้มึงไปเลย
ก่อนมา
เออกูดูหน้า
มีเสียงว้ายกูตกใจว้ามาจริง
อุ้ย
เฮ้ยเชิด
ตอนแรก ตอนแรกกูตกใจไอ้โอม
กูขับ
มันอยู่ด้วย
ขวาไม่เหลือขวา
นนท์
มันอยู่นี่แหละ
มึงไป sacrifice ตัวเองดิ
อุ้ย มึงก็ให้กูไปหน่อยไอ้เหี้ยผี
นี่เดี๋ยวโอม กูมีแผน มึงจำแผนได้ป่ะว่ามึงอยู่ตรงไหน
จำได้กูจำ
ไม่ใช่เราเลย
มันมันมีอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้ตาย
ว้า มันไล่กู
โอ้ย
ขอร้องไอ้
กูได้กระ
โอมมา
เหี้ยอย่
โหลกดำแล้ว
อยู่ด้วย
า ช่วยกูด้วย
กูได้กระโหลกดำแล้วกูได้
กูไม่อยาก มันมีแค่ตู้ต้นเกมอ่ะตรงไหนคือตู้ที่อื่นอ่ะ
ไม่ใช่นั่นดิ
ไอ้มึงไม่รู้
ว้า
ไม่รู้กู
ถึงไหม
มังกรมังกร
มันตามกู
มันจะอยู่ มันจะ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูตอบป่ะ
อยู่ตามตามที่ต่างๆเว้ยเอา
<laughs> กูขอโทษกูขอโทษ
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะ
ใช่ใช่
ให้กูพูดอะไรอ่ะมึงพูดมาก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ใน
สวัสดีค่ะอยู่กับซูเปสนะคะ
เกม เกมที่เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ part สอง พูดไป
อะไรก็ได้
เกมนี้เกมนี้
อ๋อโอ้กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว
มันเป็นเขาวงกตไง
ให้เราต้องไปเก็บกะโหลกมาไปเก็บกะโหลกไปเก็บกะโหลก
ใช่แล้วก็แล้วก็เอามาวางคือมันอยู่ตามตำแหน่งพวกนี้แล้วเราสามารถหนีผีไปด้วยอ่ะ
มาใส่ เออ
กะโหลก sacrifice
เฮ้ย
มา
sacrifice กะโหลกมา
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เออเปิดดีองุ่นยังไม่ได้เปิดเลย
มันมีวิธีที่เร็วมากๆนะเว้ย
แป๊บแป๊บเราเราจำทางก่อน
เฮ้ย
อ่ะให้ให้หมุนเปิดก่อน
แยก
องุ่น
Black Death โอเคเอานะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ
องุ่นต่อต่อ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Soybad ค่ะกับเกม
ไปแล้ว
สองนะคะ
เกมอะไรอ่ะ
The Black Death ไง
เกมอะไรอ่ะ
อยู่กับ เกม Dead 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 Rat ปะ
The Black Death
มึงมึง
อ๋อใช่ใช่
Dead Rat หรือ Dead อะไรนะ
อยู่เกม Minecraft ค่ะ
ไม่รู้ Black Death Black Death กูจำได้ว่า
อ๋อ Black Death Dead Rat ที่อะไรกูเห็นหนูเยอะเกิน
Black Death
หนูตาย
แม่งหลอนหนูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงปิ้น
เรามีวิธีที่เร็วมากๆนะเรา
มังกรเป็น skin ได้ปะ เป็น skin
มามาลง
แยกไปเก็บคนละหัวกะโหลกแยกไปเก็บคนละกะโหลก
ลง
เอางี้
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
จำทางไอโอมลงไป
skin เป็น skin
แยกกัน เหรอ
กู print screen ได้นะเมื่อกี้
ไปคนละ ใช่ใช่คนละอันปะ
เรา ขึ้นไปเลี้ยวซ้าย
skin ไว้
อ่ะคืองั้นพวกมึงแยกกันเก็บคนละอัน
ก็คือ
อ๋อ
กูไปกับ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็
สีเทาอยู่บน
กูจะได้เป็นผู้กล้าบ้าง
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
กูก็สีเทากูสีเทาสีเทาเอาง่าย
คือ
กูสีดำได้ปะกูขอสีดำได้ไหม
เออ กูจะไปเอาสีขาวกับโอเว่น
งั้นกูเอาสีแดง อ่ากูไปเอาสี
กูขอสีดำนะ
กูไปเอาสีขาวกับโอเว่น
ขาวกลับไปนู่น
ไปไปไปโอเว่นจำทางได้ปะ
ไอ้เชี่ยสีขาวแม่งแค่ตรงเลยมามาโก
เอามา
มากูจำได้ละ
แบบเปิด flashlight
องุ่นมา
เปิด flashlight ไม่ได้เชี่ยมึงเตรียมวิ่งเลยนะกดปุ่ม shift เตรียม
ขอร้องเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ไอ้นนท์ไอ้นนท์มาไอ้เหี้ยเราเราสุดทางเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่เราเลี้ยว
มันมันมีอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้ตาย
ว้า มันไล่กู
โอ้ย
ขอร้องไอ้
กูได้กระ
โอมมา
เหี้ยอย่
โหลกดำแล้ว
อยู่ด้วย
า ช่วยกู
กูได้กระโหล
กู
ด้วย
กดำแล้วกูได้กระโหลก
ไม่อยากเล่นอ่ะ
ตอน
กูได้
กูไม่อยาก
มึงหัน
กระโหลกดำแล้ว
เล่น
โอมหลบโต้โอมหลบโต้หลบโต้ได้นะ
องุ่นกูอยู่ด้านหลังมึง
ไหน
หลบโต้ได้นะ
ไม่เชี่ยม
มึงกู กูว่า
กู
ไอ้เหี้ยนนท์ไอ้สัส
ไม่ไม่
ไม่
หันหลัง
กูตายไปแล้ว
นนท์นนท์ได้กระโหลกดำแล้วไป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 
กูตาย กูตายเมื่อ
อ๋อ
กูขอรี stamina แป๊บนึงโอมกูขอรี
กี้กูตาย
stamina ก่อน
คือ
มึงมานี่
ไปด้วยกัน
บอทอ่ะ
หาย
คือ
ไป
มึงมานี่
คือบอทบอทบอทผีอ่ะแม่งตามติดไอ้เหี้ยจน
ด้วยกัน
stamina หมดก็ไม่ถอยอ่ะ
ไม่ใช่
ไปด้วยกัน
ไม่มึงต้องหลบตู้หลบตู้หลบตู้มันมีตู้ให้หลบมันมีตู้ให้หลบ
มาขวามาขวางั้น งั้นพวกมึงมา
จริงเหรอ
ตู้ให้หลบ
ไอ้มังกรมึงมากับ
เออมี
กูมึงเดินมึง
กูก็ได้
ตู้ให้หลบ
เดินเข้าไปเลย
มึงมามึงมากับกูมังกร
เดินเข้าไปเลยเดินทะลุเข้าไปเลย
มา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 
เลี้ยวซ้าย
มึงมากับกู
นนท์ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ตรงมาแล้วไป
เดี๋ยวกูหลบให้
ว้าย กูเสียชีวิต
ไอ้ชิวิ่งอย่างเร็วหลบตู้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 หลบเข้าตู้
อุ้ย องุ่นตายองุ่นตายตรงนี้
อืม
เฮ้ย ตู้ได้ตู้ได้มันหลบตู้
ตรง ตรงไหนคือตู้อ่ะ
หลบตู้
ตู้ตู้ตู้
นี่อยู่
ตรงไหน
ตู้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  ไอ้เหี้ยตู้
มันมีแค่ตู้ต้นเกมอ่ะตรงไหนคือตู้ที่อื่นอ่ะ
ไม่ใช่นั่นดิ
ไอ้มึงไม่รู้
ว้า
ไม่รู้กู
ถึงไหม
มังกรมังกร
มันตามกู
มันจะอยู่ มันจะ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกู
อยู่ตาม
มัน
ก่อนป่ะ
ตามที่ต่างๆเว้ย
<laughs> กูขอโทษกูขอโทษ
เอาเหรอ
ใช่มันจะ
ใช่ใช่
มึงมัน
โอโอเว่นมาเอาเอาเอาองุ่นไหมดีกว่าโอเว่นมึงไปยังไปไปไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เอาง่าย ไปไปนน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 น นนมันมานน
ไปเฮ้ยมันไล่มันไล่ไอ้นนท์อยู่ไปขวาไปขวาไปขวา
มึง มึงมึงเก็บตรงไหนบ้างมึงมึงไม่มัน
เชี่ยโอม
มาขวามา
มันอยู่
เชี่ย
ขวาไม่เหลือขวา
มันอยู่ด้วย
นน
มันอยู่มันอยู่ไหน
มึงไป sacrifice ตัวเองดิ
อุ้ย มึงก็ให้กูไปหน่อยไอ้เหี้ยผี
นี่เดี๋ยวโอม กูมีแผน มึงมึงจำแผนได้ป่ะว่ามันอยู่ตรงไหน
กูจำได้กูจำได้
เราเลยไปเอาสีขาวเลยป่ะหรือเราจะเอาอันนี้ไปเก็บก่อน
อ่ะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแป๊บนึง
แล้วแม่งทำไมไล่แต่พวกกูวะไม่ไล่พวกมึงวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจับ ไม่ไม่ ว่าเรากลับไปก่อนกูไม่ชัวร์กูไม่ชัวร์เราจะหลงได้กูไม่
ไม่ ว่า
โอเค
ชัวร์
เราจะ
โอเคงั้น
ถ่วงผีให้มันแล้วก็ให้มันไป
เดี๋ยว
มึงมึงออกไปดูลาดเราก่อนเพราะกูมีกระโหลกอยู่กับตัว
เก็บครับ
มาเดี๋ยวกูจะล่อผีเดี๋ยวกูจะล่อเอาเอาไหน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 
ไปไป นนท์อย่าเพิ่งวิ่งนนท์นนท์ทางนี้ทางนี้อย่าเพิ่งวิ่ง
ล่อ มามา
รอให้
รอรอรอกูก่อนรอกูก่อนรอกูก่อน
มามาเอ้ยมังกรมามังกรมามังกรมา
นี่นี่
ไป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 
กูดูหลังให้กูดูหลังให้มึงไปเลย
มังกรมา
เออกูดูหน้า
เฮ้ยเสียงว้ายกูตกใจว้ามาจริง
อุ้ย
เฮ้ยชิต
ตอนแรก ตอนแรกกูตกใจไอ้โอมไอ้เหี้ยตอนแรกกูนึกว่าไอ้โอมเป็นผีแล้วผีแม่งมาจริง
กูขับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้กู
ไอ้สัตว์
นึก
จะไปสีขาวโอเว่นโอเว่นโอเว่นมา
นึก
นะ
กับกูโอเว่นมากับกู
กูกู
มากับกู
พวกมึงไปดูพวกมึงไปดูแผนที่เลยกูได้สีดำแล้ว
ไม่ทาง คือ
ไม่ไม่สีสีขาวมันไปไม่ได้
คือทางนี้ทางนี้ผีมันบล็อก ใช่ผีมันบล็อก
สีขาวผีมันบล็อกอยู่ คือมันกันสีขาวไว้เลยอ่ะ
โอเว่นมายังโอเว่น
นี่กูวิ่งอยู่กับไอ้นนท์ มามา
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมังกร
ตอนแรกอ่ะ
องุ่นองุ่นองุ่นไปตรงนี้ไม่ได้
กูเห็นไอ้โอมวิ่งออกมาแล้วกูตกใจนึกว่านึกว่าไอ้โอมเป็นผีแล้วผีตัวจริงแม่งก็จะมาจ้ำกูไอ้สัส
อ่ะไปไปได้ก็ได้ มามามา
มันเดินไล่ตูดมึงเลยฮะ
เนี่ยกระโหลกขาว กระโหลกขาวอยู่นี่
เออเหมือนกันเลย
ไปไปอุ้ยมันมาหากูมาหากูโอ้กูตาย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 
สอง เชี่ยไปเลยไปเลยได้เลยได้เลย
กูกำลัง
เราเราได้กระโหลกไปยัง
เดี๋ยวกูเก็บก่อนกำลัง กูได้กระโหลกขาวละ
ยัง
ไปไปเดี๋ยวกูไปเอากระโหลกดำใหม่
หยิบหยิบมาละโอเค
มามา
เราอ้อมกลับอีกทางหนึ่งดีไหมไอ้กลับอีกทางหนึ่งปลาแล้ว
เดี๋ยวกูไปเอากระโหลกดำใหม่
โอ้ยกูโดนไปเลยวิ่งไปเลย
เว้ยเอ้ยตู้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  สวยสวยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นอะไรเลย
เลยวิ่งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูรีก่อนกูรีก่อน
วิ่งมาเลย
ชาร์จ stamina ก่อนชาร์จ stamina ก่อน
กูรีก่อนกูรีเจนก่อน ไปไปพร้อมกันไปพร้อมกันจะได้โดนหลอกพร้อมกัน
กูมีกระโหลกกูมีกระโหลกนะอย่าให้กูตายนะกูมีกระโหลก
ใช่ใช่ใช่
เตรียม
พวกมึง
ไม่ไม่
เกียร์หมา
กลับทางเก่ามั้งนี่
ไม่อย่า
คนที่อยู่ข้าง
อย่าอย่าให้กูตาย
มันมีกระโหลกห้ามตาย
อย่าให้กูตาย
กลับทางเดิมไหม
โอ้ fuck
กลับทางเดิมไหม
เราเราเราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้าย
ไม่ไม่ทางนี้เราใกล้สุดละเลี้ยวซ้ายคือถึงเลย มั้ง
เออเลี้ยวซ้าย
กูลืม map ละ
กูวางกระโหลกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ไ
กูมา
เฮ้ย
ปไปไป
วางกระโหลกแล้ว
เอ้า ไอโอเว่นมึงออกไปทำไมอะ
กวางกระโหลกแล้วกวางละกวางละ
ไอ้นนท์กูจะล่อไอ้นนท์
โอมกูอยู่ตรงกะโหลกดำ
กูจะล่อผีกูจะล่อผี
มึงวางกระโหลกอะไรกระโหลกดำเหรอ
เอามา
โอมโอม
กูจะ
กูอยู่ตู้กะโหลกดำกูอยู่ตู้กะโหลกดำมารับหน่อยใครก็ได้มารับหน่อยกูมีกะโหลก
ได้
ไป
แป๊บกูไปเอา
ขาว
กูไปเอากระโหลกแดงก่อนกูไปเอากระโหลกแดงก่อน
ใครก็ได้มารับกูกูอยู่ตู้กะโหลกดำ
ได้กู กระโหลก
มึง
ตู้กะโหลกด
ดำอยู่ไหนวะ
มึงไปรับมันดิมึงไปรับมันดิ
กระโหลกดำแม่งอยู่ไหนวะ
กูจะไปเอา
ำโอเคคุ้ม
มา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 
คุ้มกันกูคุ้มคุ้มหน่อยนะ
ฮะวะ
ไม่ไม่ทางนี้ทางนี้
อุ้ยมัน
ใครตาย
มัน
ว้าย
ไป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 
ไอโอเว่นก็ตายโอเว่นก็ตาย
กูกูกูแทงให้กูแทงให้ไปกันเลย
เชื่อให้กูร้องเยอะเกินแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวละ
กูวิ่งไม่ได้ละกูวิ่งไม่ได้ละกูวิ่งไม่ได้ละ
กูกูร้อง
กูมี กูมีไม่มีที่สุดเลยอะ
เฮ้ย กูได้กูได้กระโหลกแดงกูได้กระโหลกแดงกูได้กระโหลกแดง
เชเชียอยู่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะมันขำ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
อ่ะ
อ๋อมัน
มันโมโหไงยิ่งเราใส่ไปเยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งแบบใช่ปะ
ไม่ไม่มันมันมันไม่ได้โมโหมันจอยฟูมันมีความสุขเมื่อกี้
มันขำปะ
อุ้ยกูตาย
ฮะ
อันนี้อันนี้คือกระโหลกจอยฟูไง
เหลือขาว เหลือแค่กะโหลกเทาวันเดียวเหรอ
อ๋อใช่จอยฟูอ๋อโอเคกูเข้าใจละ
เหลือแดง เหลือแดงกับเทาเหลือแดง
ไปไปไป
กูเก็บเองกูเก็บเองกูเก็บเองเก็บไปทุกคนเลยเก็บไปทุกคนเลยก็ได้
มังกรมึงเก็บด้วยมังกรมึงเก็บด้วย
กูหลบตู้ก่อนนะหลบตู้ด้วยเก็บปุ๊บหลบตู้ก่อนหลบตู้ก่อน
ดูผีด้วยดูผีด้วยไอ้เชี่ยเผื่อกูเผื่อกูเก็บอยู่แล้วแม่ง
ไม่ใช่มันเก็บได้คนเดียวเหรอ
มึงลองเก็บดูดิ
ไม่เก็บได้หลายคน มึงเก็บไปกูจะดูผีให้องุ่นองุ่นเก็บเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผีให้องุ่นเก็บ
อ่ะกูกูเก็บเก็บละ
เดี๋ยว re stamina ก่อน
ไป
re stamina ก่อน
กู
องุ่นเก็บไปดูผีอยู่
อันลิมิตอ่ะ
กูเป็นกล้องวงจรปิด
ไปดิ ไปปะ
ไปเก็บเก็บเลยเก็บเลยสวย
ไปกลับทางเดิมกลับทางเดิมกลับทางเดิม
เก็บแล้ว
ทางนี้มันอาจจะมี
เดินก่อน เฮ้ยกูขออยู่กลางเป็นแซนด์วิช
ตามอยู่
เชี่ยเดี๋ยวกูตายกูขออยู่กลาง
กูไม่ให้ กูไม่ให้
กูอยู่กูขอร้องเลยสัสกูดูหลัง
ตาม
อันนี้
กูดูหลังกูดูหลังกูดูหลัง
อยู่ตามอยู่
เสียงเสียงเสียงมันไล่เสียงมันไล่
เชี่ยแม่งกูนึกว่าถึงทางออกกูดูหลังกูดูหลัง
ก็เสียง
มันไม่ได้ไล่กูนะ
เอ้ย เอาเชี่ย เอ้ยกูวิ่งละยังไงก็ถึงไอ้เชี่ยยังไงก็ถึง
ผมไปไหนดีไปไปทางนี้ป่ะไปทางขวาไปทางขวา
เลยวิ่งเลยวิ่งเลย
องุ่นหลังมึงอะ
เออตอนนี้น่าจะใกล้กว่า
ทางนี้นะทางออกทางทางออกทางออกอุ้ยมันมา
กูหลอกกูหลอกกูพูดเล่น
มังกรมันมามังกร โอ้กูตาย
โอ้ยเชี่ย
ไล่กูปะ
เนี่ยเราเรา
มังกรมึงมึง
เหลือเหลือสีแดงมาสีแดงเราโถมเลย
กูได้ดอกแดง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 
มามาสิ สวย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 มังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว
มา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  สวยเฮ้ยชนะแล้วไอ้เชี่ยเกม
กูเป็นฮีโร่ไอ้สัส
อุ้ย
เสียงซีด
เฮ้ยไม่ไม่
แค่
อะไร
เท่าไหร่เลย
นี้เหรอ
อ่ะ
ไม่กลับทางเดิมเหรอ
เข้าแล้วนะ
เข้าเลย
อ๋อเข้าเข้าเข้าไปไป
chapter หนึ่งจบแล้วเหรอไอ้เชี่ยเร็วเกิน
อ่า
เฮีย
เร็วเกิน
จบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้จบแล้ว
จบแล้ว
โอ้เร็วเกิน
เฮีย
กูโดน
มึงมีแมปที่อะไรอีกไหม
ไอ้สัส
องุ่นองุ่นทำหน้าที่องุ่นทำหน้าที่
หนุกว่ะ อ่าปิดคลิปปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
เอาละ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้อ่า